อยากจะไปถึงสวรรค์ ที่อยู่บนนั้นไม่ตลอดไม่กลับมา เมื่อตรงนี้ ที่อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา คิดว่าจะเรียกใคร หากมีเขา ตัวเราไม่มีปัญหา แค่ใจ ให้จบกัน ต่อไปก็คงลืม รัก จะปวดที่เราไว้ใจ ยอมจนใจไม่มา อยากจบปัญหาไปจากกัน ที่ทำนี้ ตัดใจให้จบอย่าอยู่จะเป็นผู้รัก ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อยากทำสงสารใจ ฉันตายใจ ที่ไม่สนใจไม่สนสักอย่างยังใจให้เธอ มันมีเธอ ตรงนี้เป็นตรงนั้นที่เธอควรเจอ มันมีใคร รู้และที่รอ จะไม่มีเธอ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  ที่จะมา หรือกับเธอ ไปก็ไป I do love me ฉันขอเวลาไม่นานฉันขอเวลาฉันสักตัว เกือบปีแล้วฉันรักด้วยกันไม่เลยชัว เกือบปีแล้วฉันขอเวลาไม่นานร้องไห้นานเธอต้องสาตัว เกือบปีแล้วเริ่มแล้วก็คงต้องรอได้มา ได้ไหม เซโน ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอามาเจ็บให้กระเทือนหัวใจ ฉันนั้นคนเป็นเด็กไม่ใช่อนุมานอาจจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆก็เสียgoodbye ฉันนั้นคนเป็นจริงอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจนั้นต้องรักเธอรักว่ารักจนตาย แสงที่อาจตกจากทั่วฟ้าดาวดอกที่หยาดอยู่บนหน้าผาแต่แสงตั้งแต่ที่หน้าใจยังจะหาวเป็นดาวเป็นเดือนเป็นฟ้าเมื่อลอยลงดาวเป็นมารดาสุดท้ายว่าพันเจ้าสวยบอก ให้เราต้องแยก เหลือแต่เพียงฉัน คงต้องตาย เพราะว่าเธอนั้น ช่างมีความหมาย ฟ้าอย่าดึงตัว คนของฉันไป เธอคนนี้คนเดียว ใจ เพราะมันไม่ใช่วัวดีนะเพราะมันไม่ใช่ควายดีนะเพราะมันไม่ใช่แมว ที่น่าเอ็นดูเชื่อฟัง เพราะมันไม่ใช่วัวดีนะเพราะมันไม่ใช่ควายดีนะ เพราะมันมีสมอง ผมก็หมดแล้ว
ใจเธอรวนเร เธอแบ่งใจให้คนอื่น สิ่งเดียวที่ยากเธอทำใจ อดทนมานานแล้ว เกินจะทนแล้ว ไม่อาจจะรักมันต่อไป
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง
อย่าเบียดเบียนกันเลยกันเลย ไม่สู้ที่ชอบที่ชอบเธอไม่สู้ที่ชอบที่ชอบเธอเป็นเวรเป็นกรรมตกมาเลย จะจองไว้ไปถึงไหน แต่ถ้ามันไม่สุด อะไรทำอีกตั้งเยอะ แต่ได้ไปทำเป็นสบาย ในนิยาย คำลำลาที่ไว้ทำไม ทำเสียใจก็ไม่มีความหมายและไม่เห็นคำบอก ไม่มีคำไหน น่า ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ที่จะเจ็บก็ยอม
ก็เพราะเธอมีคนใหม่ อยู่อย่างนั้นเธอ คน พี่หนึ่งจักรวาลครับ โอ้โห
โอ้โห
มาเร็วไปเร็ว พี่หนึ่งมีงานเยอะมากต้องทำงานส่งเพลงอีกสิบเพลง ก็เลยบอกพี่หนึ่งบอกว่าอยากให้มาร่วม งานครั้งนี้ได้ไหมพี่หนึ่งไม่ปฏิเสธเลยพี่หนึ่งบอกว่างานแบบนี้งานพี่น้องเราขาดไม่ได้ ก็เลย ขอบคุณพี่หนึ่งพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งอยู่เบื้องหลังของพวกเรานักดนตรีมาอย่างยาวนานนะครับทำงานอยู่เบื้องหลังในบริษัทแกรมมี่ซึ่งตอนนั้นหลายคนยังไม่รู้จัก ทำงานมาอย่างโชคโชนหลายสไตล์มากทั้งร็อกทั้งแดนซ์ทั้งป๊อปทำมาอย่างยาวนานนี่คือพี่น้องของพวกเราอีกคนหนึ่งครับพี่หนึ่งครับความรู้สึกอยากรู้ความรู้สึกวันนี้
วันนี้เอาจริงนะพี่โคตรดีใจเลย จะมีสักกี่ครั้งที่เมืองไทยจะกล้าจัดศิลปินระดับตำนานอย่างนี้ อันนี้คือตำนานร็อกของจริงครับของไทยครับจริงๆครับ หลายๆคนผมว่า ผมคือ มีพวกพี่เป็นไอดอลจริงเอาอย่างเช่นพี่เบลลี่พี่เบลลี่ไม่เคยรู้ผมเคยวิ่งตามดูพี่เบลลี่ตอนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ว่าไม่มีทันได้ไม่ทันได้ดูนะครับเพราะอยู่ไกลไม่มีตังค์ดู วิ่งตามพี่แต่พี่ไม่เห็นผม
แต่เดี๋ยวผมรอไปออกโกลเด้นสอง
นี่คือตำนานร็อกเมืองไทยครับพี่พี่พวกผมครับ ภูมิใจและดีใจมากครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
พี่หนึ่งนี่ถือว่า เป็นน้องชายที่มีความหลากหลายทางดนตรีมากๆแต่น้อยคนที่จะรู้ว่าหัวใจของเขานั้นคือร็อกเต็มตัว เพราะว่าเขาเป็นคนที่สู้ทุกอย่าง ทำทุกอย่างนะครับแนวดนตรีทุกแนวอยู่ในหัวใจเขาหมดโดยเฉพาะแนวดนตรีร็อกแต่ว่าวันนี้เขาอาจจะมานำเสนอในรูปแบบร็อกที่มันนุ่มนวล อ่าร็อกมันเป็นได้ในทุกรูปแบบ Rock Brothers ตอนนี้เรามาถึง episode สามแล้วนะครับหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีคำว่า episode ด้วยแสดงว่ามันต้องมีต่อ
มีต่อ
มันไม่จบแค่นี้
เผลอเดือนหน้าก็มีแล้วล่ะเดือนหน้าก็มีแล้ว
ถ้าอยากให้มีต่อต้องขอเสียงดัง
Episode นี่หมายถึงว่าโสดนะครับคือสด
ๆผมว่าสดดีกว่าพี่ถ้าโสดเดี๋ยวเราจะมีปัญหา
ใช่
เฮ้ยเราเล่นกันมาตั้งแต่ต้นเราไม่ได้คุยกันเลย
ใช่ครับเรายังไม่สวัสดีกันเป็นทางการเลยครับสวัสดีพี่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีจากใจจริงครับ
อยากจะบอกพี่พี่ครับ จริงๆผมดีใจมากวันนี้ คนที่ดีใจมากกับผมคือเมียผม เพราะว่าบอกว่าป้า เขาเล่นร็อกกันนะป้าต้องแต่งตัวร็อกนี่อยู่ครับผมไปหาชุดร็อกมา พี่ดูผมเก็บไว้นานมากดูแม่งขาดเลย
โอ้โห
ดูเป็นแท็กเซอร์
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
ไปหามา
สวยเลยสวยเลย
ตั้งใจมาเพื่องานนี้เลยเพราะผมไม่ได้ใส่งานนี้
มันมีคำว่าร็อกกับสกปรกมันมีเส้นบางๆนิดเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพี่หนึ่งครับมันทำไมมันโล่งอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเก็บไว้นานมากจริง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สุดยอด
อันนี้คือจะไม่ได้ใส่งานนี้จะไม่ได้ใส่แล้วต้องรีบใส่
รู้แต่ผมอยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสน้องผมเบาๆว่ามันยุ่ยแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานทีมงานมาคุยไว้ว่าเป็นอันนี้เป็นมวลสารของอาจารย์หนึ่ง
รีบเก็บเข้ากระเป๋าหลงเลยครับ
อ่ะพี่ๆคนอื่นเราพูดความรู้สึกบ้าง
ก็รู้สึกว่า คือรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับคือนานมากแล้วที่ผมไม่ได้ขึ้นเวทีกับพี่ๆทุกๆคนนะครับต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีพวกคอนเสิร์ตร็อกอยู่เรื่อยๆเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีไม่ใช่ในรูปแบบสมัยก่อน เนาะเพราะนั้นก็คือ เมื่อกี้ผมกระโดดขึ้นเวทีมาแล้วผมก็ซึ้งใจมากนะครับเพราะว่า feeling ที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็ feeling ของคนดูทุกวันนี้ ที่แบบว่ายอมกระโดดกันนะครับร้องได้ตลอดอย่างเงี้ยครับรู้สึกซึ้งใจมากจริงครับแล้วก็หวังว่า เราจะมี episode สี่ episode ห้า episode หกไปถึง episode สัก สามพันแล้วกันนะ
เอาจนกว่าเราจะนั่งวีลแชร์ร้องเพลงกันนะ
เรานั่งร้องให้คนดูจะมาวีลแชร์กันหมดนะ
ไม่เป็นไรนั่งวีลแชร์นี่เต้นเจ้าทุยได้อยู่ จริงๆแล้วผมอยากรู้ครับ พี่ยี่ครับ ยี่สิบปียี่สิบกว่าปีใช่ไหมครับที่ได้ขึ้นเวทีแบบนี้ครับ วันนี้เนี่ยทุกคนต้อนรับอย่างดี เสียงดังนะครับผมเสียงดัง พี่ยี่รู้สึกยังไงครับ
ใจฟูอย่างที่บอกอะใจโคตรฟูเลยอะ ได้แล้วอะ นี่ค่ะเขามีกันบ้านมาให้ด้วยนะคะส่งมาทางไลน์ให้ดูนี่ให้ฟังนี่ให้ ดูนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ที่เอายี่มาร่วมเป็น sister ใน Rock Brother
เนี่ย
หรือหรือพี่เป็น Rock Brother อีกคนหนึ่งหรือเปล่า
Rock Sister
เมื่อกี้เสียงแบบอย่างเท่เลยอะ
ใช่ใช่
เสียงเท่มากเลย
อยู่ข้างนอกเลย
เท่ไม่เปลี่ยนเท่มากจริง
วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมจิรศักดิ์มาแล้วไม่มีกีตาร์
เออ
เพราะว่า
ขายไปแล้ว
ไม่ใช่ หมอบอกว่าจิรศักดิ์ห้ามโยกนะ
อ๋อช่วงนี้พี่แมวบ้านหมุน
ช่วงนี้บ้านหมุนนิดหน่อยฮะแต่ว่าก็เลย
นิดหนึ่ง
แหมยังอดไม่ได้นะเมื่อกี้มองลงไปข้างล่างบอกทุกคนมาเต็มที่ขนาดนี้ก็ยังอดไม่ได้ที่จะโยกตามแล้วเพลงผมเดี๋ยวถึงช่วงของผมยังไงช่วยร้องด้วยนะครับเพราะว่า หมอบอกว่าห้ามโยกคือโยกข้างบนไม่ได้โยกข้างล่างก็ได้ครับ
โยกอย่างนี้เหรอพี่
ใช่โยกเบาๆโยกเบาๆ
เอาล่ะมาถึงพี่ชายของเราวันนี้อยาก
ใช่ครับ
น้องๆอยากขอบคุณพี่บิลลี่พี่บิลลี่เป็น
ครับ
music director ในโชว์ในวันนี้นะครับ Rock Brothers Episode
คนนี้คนนี้นะครับคนนี้เลย โชว์ที่เห็นทั้งหมดในวันนี้ดูแลโดยพี่ใหญ่ของเราคนนี้ ครับผมคิดต่างๆช่วงนู้นช่วงนี้อะไรยังไงคนนี้เลยครับคนนี้เลยพี่บิลลี่โอแกนครับ
เราเป็นคนคิด theme song ด้วยนะ Rock Brother Rock Rock Together เอออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าเหมือนให้ให้เราอยู่ในยุคของความเป็น nineties อะไรเงี้ยนะวัยรุ่นยุคเก้าสิบขอเสียงให้พี่บิลลี่หน่อย
You โอเคนั้นถึงเวลาที่จะส่งให้พี่ใหญ่เราแล้ว เพราะว่าพี่ๆยังไม่ได้ฟังเพลงของพี่บิลลี่เราฟังไปแค่สองเพลงเองใช่ไหมครับ พี่บิลลี่รออยู่ครับแบนด์รออยู่ครับ